โรงเรียนบ้านลำชิง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง คน ครูผู้สอน สิบสาม คนโดยมีนางสาวเฉลิมรัตน์แก้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียน ประเด็นที่หนึ่ง การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน ด้วยทางโรงเรียนมีความตระหนักว่า การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนที่ดี สามารถส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาและเสริมสร้างความคิด จิตใจคุณธรรมต่างๆ ด้วยการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่ดี ที่จะส่งผลต่อความรู้สึกของผู้เรียน ให้เกิดความรู้สึกที่ดี ที่เรียกว่าบรรยากาศดี ซึ่งเป็นการปฏิสัมพันธ์ของนักเรียนกับสิ่งแวดล้อม แล้วส่งผลต่อความรู้สึก เป็นสภาพการที่ไม่อาจมองเห็นหรือจับต้องได้ แต่ส่งผลให้นักเรียนรู้สึกพอใจ สบายใจ อบอุ่นใจรู้สึกในความเป็นเจ้าของ เกิดการเรียนรู้ ซึมซับ และอยากมาโรงเรียน โดยดำเนินงานภายใต้หลักคิด ครูที่พูดไม่ได้ นำมาซึ่งพฤติกรรมที่สะท้อนคุณลักษณะความเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ประเด็นที่สอง มีแผนพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม บรรจุลงในแผนปฏิบัติการประจำปี ด้วยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมสรุปและรายงานผลการดำเนินงาน โดยผู้รับผิดชอบโครงการ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อแก้ไข พัฒนาให้โครงการบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ประเด็นที่สาม คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดำเนินการค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี และการระดมสมองของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา ร่วมกันออกแบบ กำหนดกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีการประกาศนโยบายที่ชัดเจน และพร้อมใจกันทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ หนึ่ง การบูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง ทุกชั้นเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม สาม จัดการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริต สี่ กิจกรรมบูรณาการลงในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านจิตสาธารณะ จัดเป็นกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมสร้างสุขด้วยหัวใจ กิจกรรมเหรียญเหลือเพื่อน้อง ด้านที่สอง ด้านความรับผิดชอบ จัดเป็นกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมรับนักเรียน กิจกรรมพื้นที่สีรับผิดชอบ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเด็กดีศรีสงขลา กิจกรรมครอบครัวต้นแบบแห่งความดี ด้านที่สาม ด้านความกตัญญู จัดเป็นกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมบรรพชาสามเณร กิจกรรมปลุกจิตสำนึกรักชาติไทย ประเด็นที่สี่ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม เป็นข้อมูลที่ได้จากการระดมความคิดเห็น กิจกรรม พี แอล ซี เป็นคุณลักษณะของนักเรียนที่เบี่ยงเบน ที่ไม่พึงประสงค์ มีข้อมูลของแนวทางการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม หลังการดำเนินงาน มีการรายงานผล การดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม มีการเผยแพร่ผลสำเร็จของการดำเนินงานด้วยช่องทางต่างๆที่หลากหลาย ประเด็นที่ห้า สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการดำเนินการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนด้วยครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ด้วยครูแกนนำในโรงเรียนกับโรงเรียนที่มีความสนใจในกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการ เป็นการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก อย่างหน่วยราชการในพื้นที่ บุคคลต้นแบบของชุมชน และยังมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา อย่างสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลา ศูนย์เก้าสิบ สมเด็จพระศรีนครินทร์ อำเภอนาทวี วัดลำชิง และวิทยากรจิตอาสาที่มีความเชี่ยวชาญด้านศาสนา ประเด็นที่หก การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประเด็นที่เจ็ด ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก จากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นคนดี เป็นที่ต้องการของสังคมยุคปัจจุบัน เป็นที่ภูมิใจและเป็นที่ยอมรับของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้เป็นตัวแทนของสำนักงานประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ให้เป็นต้นแบบโรงเรียนสุจริต เป็นตัวแทนนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค ภาคใต้ ในรูปแบบออนไลน์ และโรงเรียนรับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต ได้รับจัดสรรงบประมาณอย่างต่อเนื่อง และขยายผลให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสาม และรับการคัดเลือกให้เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาค ด้านที่สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ประเด็นที่หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้วยการศึกษาจากคู่มือโรงเรียนคุณธรรมของ สพฐ และคู่มืออื่นๆที่เกี่ยวข้อง มีการพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน มีการนิเทศ ติดตามการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างเป็นรูปธรรม และมีความรู้ความเข้าใจในการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประเด็นที่สอง มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ ผู้บริหารมีการจัดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม และมีการมอบหมายงานที่ชัดเจน มีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้โมเดลสี่รอรัก สู่ความสำเร็จในการขับเคลื่อน มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ที่เป็นรูปธรรม และมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สาม บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรมตรวจสอบได้ ผู้บริหารมีคู่มือ แนวปฏิบัติ เอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคู่มือ แนวปฏิบัติ เอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจด้านโปร่งใส เป็นธรรม และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ นักเรียน ประเด็นที่หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม นักเรียนทุกคนร่วมกันกำหนดปัญหา วิธีการวิเคราะห์ปัญหา ความดีที่อยากทำ คุณธรรมที่อยากแก้ ประเด็นที่สอง โครงงานคุณธรรม นักเรียนทุกคนในแต่ละชั้นเรียน มีส่วนร่วมในการจัดทำโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ โครงงานรองเท้าหนูอยู่ไหน นักเรียนชั้นอนุบาลสอง โครงงานทำเพื่อชีวิต จิตอาสา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงงานเก็บของเล่นเข้าที่ เด็กดีๆ มีความรับผิดชอบ นักเรียนชั้นอนุบาลสาม โครงงานห้องเรียนน่าอยู่ หนูหนูสดใส นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงงานเก็บของเข้าที่ ดูดีน่าใช้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงงานอยากมีดี แค่มีความรับผิดชอบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานรถไฟส่งงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โครงงานออมเงินไว้นะ ไม่ขัดสน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประเด็นที่สาม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านเกณฑ์คุณธรรมอัตลักษณ์ร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป และได้รับการยอมรับจากชุมชน และรับรางวัลต่างๆ เช่น นักเรียนรับรางวัลยอดเยี่ยมในด้านต่างๆ กิจกรรม Best of บ้านลำชิง School รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม มอบเกียรติบัตรและของรางวัล รับเกียรติบัตรรางวัลเด็กดีศรีสงขลา เกียรติบัตรกิจกรรมเข้าร่วมตอบปัญหาคุณธรรมออนไลน์ โครงการ หนึ่งร้อยแปด ปัญหา รังสรรค์ปัญหา ศรัทธาคุณธรรม เกียรติบัตรการอบรมระบบการเรียนการสอนออนไลน์ เรื่อง การยุติการรังแกภายในโรงเรียน และโซเชียลมีเดีย ประเด็นที่สี่ เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม นักเรียนร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม ในกิจกรรมสภานักเรียน แสดงภาวะความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเด็นที่ห้า การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม กิจกรรมชุมนุมตัดผม กิจกรรมชุมนุมเสริมสร้างรายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับพี่เลี้ยงจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในงาน Open House ประเด็นที่หก พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้